Socialcam และเฟซบุ๊กพี่โบกัสนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่กันที่หัวหินแล้วกันนะ อุ้ยก็บอกว่าอย่าเสียงดังเพราะว่าเดี๋ยวเล่นกำลังจะเล่นน้ำแต่รู้ไหมวันนี้เราอยู่กับเพื่อนๆนักข่าวพี่ๆนักข่าวกันเลยนะคะน้องเนิร์ดน้องลติและพี่ฮาวาค่ะ
ลอตตี้ค่ะ
นี่ จะมาอะไรให้ฟัง หนุ่มๆข้างหลังเนี่ย หนุ่มวงซีควินมีพิษ มีฟุกซีควินมีแบงค์แล้วก็มีโยชิ และยังมีปั้นจันแล้วก็กาวงแบ็ควานิลาอีกอุ้ยขอบอกเลยว่าฟินเวอร์มาก อยากอะไรกับใครไว้หรือเปล่าแฟนๆวันนี้เนี่ย ดูด้วย เธอไม่รู้ว่าเราแอบถ่ายอยู่นะ แต่ว่าตอนนี้พี่โบกัสกำลังจะเล่นน้ำแล้วแหละ ดึกๆอย่างนี้ไม่มีเรื่องอะไรจะมาแฉแต่ว่า เวลาเรามีความสุขเราก็อยากให้ทุกคนมีความสุขอยู่กับเราด้วยเหมือนกันนะ happy ทุกคนนะคะ พี่โบกัสต้องลาไปแล้วค่ะนี่ หนุ่มๆหนุ่มๆกองซูมกองซูม
จะถ่ายแล้วจะลงจะดันแล้วนะดึงมันลงแล้วนะ
หนุ่มๆ อ้าวอ้าวอ้าว
เราไม่ได้ตรงเสียงกรี๊ดเนี่ยแหละ
ดิฉันถูกทำร้ายค่ะ
อย่าอย่า
โบกัสโบกัส
คุณแฟนคะ
น้ำล้นมากเลยครับ
ผู้ชายเต็มเลยตรงนั้นนะเห็นไหมคะ
เกินยัง
นะอ่ะบ๊ายบายต้องลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
10 วิ10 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 วิ